พลพรรคนักปรุง plus
เราจะเริ่มด้วยการเตรียมหมูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหมู 3 ชั้นนะครับ เราหั่นตามทรงที่เราต้องการไว้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำความสะอาดนะครับ ถ้ามันมีขนติดอยู่เนี่ยจะใช้มีดโกนออกก็ได้นะครับ ดึงออกก็ได้ หรือจะไปเผาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการต้มหมูครับ ตอนนี้ตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะปรุงรสชาติน้ำของเราก่อนนะครับ ด้วยเกลือ จากนั้นเราก็จะทำการหย่อนหมูลงไปต้มนะครับ โดยการหันด้านหนังลงนะครับ พอเราต้มผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะครับ บริเวณส่วนหนังเนี่ยมันก็จะเริ่ม นิ่มลงนะครับ อันนี้ผมก็จะ คีบขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็จะทำการแทงหนังนะครับ อันนี้ผมมีอุปกรณ์พิเศษสำหรับแทงหนังโดยเฉพาะนะครับ แบบนี้ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องห่วงครับ สามารถใช้ส้อมก็ได้ หรือว่าจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ จิ้มได้เหมือนกัน ทำการแทงให้มันทั่วๆนะครับ จิ้มลงไป โอเคครับ เราจิ้มหนังจนพรุนแล้วนะครับ แล้วเราก็นำหมูลงไปต้มต่อนะครับ ให้ครบ 1 ชั่วโมง ตอนนี้ครบ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะมา คีบหมูของเราขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีความนุ่มแล้วนะครับ แล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปพักเอาไว้นะครับ ผึ่งลมไว้ตากแดดก็ได้นะครับ เป็นเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงถ้าในช่วงหน้าฝนนะครับ หรือว่าไม่มีแดดเนี่ย เราสามารถเอาไปเข้าเตาอบก็ได้นะครับ อุณหภูมิประมาณ 60-70 องศา หรือแช่ตู้เย็นก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้นะครับก็เป็นหมูที่เราตากไว้จนแห้งนะครับ สังเกตที่บริเวณผิวหนังนะครับ มันจะมีความแห้งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแข็ง ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการตั้งน้ำมันนะครับ ให้ร้อนๆ คราวนี้จะแบบว่าร้อนจะจัดเลยนะ ประมาณ 220 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันของเรานะครับ ร้อนจัดแล้วครับ ประมาณ 220 องศาเซลเซียสนะครับ ผมจะทำการทอดนะครับ จริงๆเนี่ยเราจะจุ่มลงไปในน้ำมันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้อยากจะให้เห็น จังหวะที่ผิวหนังมันฟูนะครับ เราก็จะทำการตักน้ำมันร้อนๆเนี่ยราดลงไปนะครับ พอเราทอดจนได้สีสวยๆนะครับ หนังฟูพองดีแล้วนะครับ ผมก็จะเอาขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แล้วในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปผสมน้ำจิ้มกันครับ ใช้เป็นตัวนี้ครับ French Mustard Classic Yellow ครับ ตัวซอสมัสตาร์ดตัวนี้ครับก็จะเป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะครับ ตัวนี้จะมีเนื้อซอสนะครับที่เนียนแล้วก็ละเอียดครับ ก็รสชาติเข้มข้น เพราะว่าเขาใช้เมล็ดมัสตาร์ดนะครับคุณภาพอันดับหนึ่งเลย ตัวนี้ก็จะเหมาะกับอาหารประเภทนะครับฮอทดอกไส้กรอกแซนด์วิชสเต็กหรือว่าเบอร์เกอร์ก็ได้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมาจิ้มกับหมูกรอบ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะผสมให้เกิดอีกรสชาติหนึ่งครับ นี่ผมจะใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเพิ่มคิกเล็กๆนะครับ ด้วยซอสพริกทาบาสโกนะครับ ผสมลงไป คนให้เข้ากันนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาเตรียมจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ อันแรกสุดเลยนะครับ เราจะมีน้ำจิ้มตัวนี้ครับ เป็น Honey Mustard Tabasco นะครับ แล้วชนิดที่2นะครับก็คือตัวซอสมัสตาร์ดนี่นะครับเพียวๆเลย นี่เนื้อนุ่มมากเลยนะครับข้างใน นี่ครับ แล้วเราก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้ม2ชนิดของเรานะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว ตัวซอสมัสตาร์ดแบบนี้นะครับ ไม่ได้เอาไว้จิ้มกับหมูกรอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังสามารถเอาไปจิ้มกับหมูตุ๋นนะครับ นิ่มๆเปื่อยๆก็อร่อยไม่แพ้กันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ